วันนี้หมอริชจะมาอัปเดตดวงความรักของคุณที่ผ่านเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิป Random นี้นะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยดวงความรักของคุณเป็นยังไงนะคะ และคนที่คุณแอบคิดถึงอยู่ในใจเนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณ พลังงานอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง น้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ พลังงานอาจจะสลับสับฝั่งกันได้ระหว่างคุณกับคนที่คุณแอบคิดถึงอยู่ในใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ หมายแรก ว้าว Temperance โอ้ Lover ดีจังเลย Emperor สองเหรียญ High Priestess พลังงานของคุณที่ผ่านเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิป Random นี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความน่ารักนะ มีความสดใสนะคะ มีพลังงาน energy ที่ดี คิดดี คิดบวกมากๆนะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นด้วย เรียกได้ว่าใครทุกข์ใจอะไรก็ตามคุณมักจะเป็นที่พึ่งนะคะ คอยให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ แม้ว่าตัวคุณเองในบางครั้งอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเหงาๆเศร้าๆอยู่บ้างนะคะ มีคุณมา มีคนมาชอบคุณมากมายนะคะ มีคนมาตกหลุมรักคุณมากมาย แต่ดูเหมือนคุณจะไม่เคยรักชอบพอใครเลยนะคะ คุณรู้สึกว่าบางทีคุณก็เหงาอ่ะ ที่ความรักมันไม่ได้เป็นดั่งใจนะคะ คุณมีความรู้สึกให้กับใครบางคนแค่นั้นเลยนะคะ คุณไม่ได้ชอบนะคะ ที่ใครมาปลื้มคุณหรือมาจีบคุณหลายๆคน คุณเฉยๆ คุณก็ยิ้มยิ้มให้ตอบเขาไปดีๆ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยนะคะ ค่อนข้างจะเบื่อหน่ายเหมือนกันนะในเรื่องนี้นะคะ แล้วคุณก็มีความเป็นเด็กดื้อเด็กน้อยอยู่ในตัวเองเหมือนกัน เห็นคุณใจดีน่ารักอย่างนี้ก็เถอะนะคะ แต่บทคุณจะดื้อคุณก็ดื้ออะ ดื้อเงียบนะคะ ไม่พูดไม่เถียงไม่ทำนะคะ เป็นคนที่มีความน่ารักสดใสชอบประดิษฐ์นะคะ ประดิษฐ์สิ่งนั้นสิ่งนี้ เช่นตกแต่งบ้านนะคะ ซื้อดอกไม้ต้นไม้นะสวยๆมาจัดสวนนะ ยิ่งช่วงเทศกาลคุณก็อาจจะซื้อไฟมาประดับประดาต้นไม้ก็ได้นะคะ ทำต้นคริสต์มาสนะคะ มีไอเดียในการแต่งบ้านแต่งสวนนะมากมายนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบมีความคิดสร้างสรรค์ มีหัว create นะคะ มีความน่ารัก ชอบเอาอกเอาใจผู้อื่น เรียกได้ว่ามันเป็นนิสัยของคุณ คุณเป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ ไปไหนมาไหนก็มักจะซื้อขนมซื้อของฝากมาฝากเพื่อนคุณ คนที่อยู่ใกล้ชิดคุณ คุณรอบตัวรอบข้างคุณเสมอๆนะคะ และบางครั้งคุณก็มีนิสัยเด็กๆเหมือนกันนะนะบทจะทำตัวน่ารักก็น่ารักเลยนะคะ บางทีคุณก็ทำตัวเป็นผู้ใหญ่นะ มีความรับผิดชอบดี แต่บทที่คุณจะทำตัวซนๆ ดื้อๆ น่ารัก คุณก็เป็นนะ คุณก็มีโมเมนต์แบบนี้เหมือนกัน แต่มันก็คือ มันก็คือตัวคุณอะนะ คุณก็สมดุล balance ตัวเองได้เป็นอย่างดี คุณดูแลตัวเองได้ดีเยี่ยมด้วยนะ ในเรื่องสุขภาพ ในเรื่องผิวพรรณ ในเรื่องรูปร่างหน้าตานะคะ เรียกได้ว่าใครเห็นคุณเขาก็ก็ชื่นชมชื่นชอบคุณนะ เพราะคุณน่ารักนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ดูเหมือนว่า คุณน่าจะเคยรักใคร่ชอบพอนะคะ อยู่กับคนแดนไกลนะคะ หรือคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ หรือคนไทยก็ได้นะคะ ที่ตอนนี้คุณกับเขาจบกันไปแล้วไม่ได้ติดต่อกันไปแล้วนะคะ บางคนบางเคสอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันด้วยซ้ำนะคะ แต่บางคนบางเคสที่ไม่ได้เป็นครอบครัวกัน แต่คุณก็รู้สึกดีต่อกันมากมายนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณรู้จักกันคุณก็ไปไหนด้วยกันนะคะ คุณมักมีน้ำใจให้กับเขาซื้อของอะไรก็ตามไปฝากเขาอยู่เสมอ เขาเองก็เป็นคนที่มีน้ำใจกับคุณเช่นเดียวกันนะคะ มีอะไรก็นึกถึงคุณ มีอะไรก็ช่วยเหลือคุณ ซื้อของมาฝากคุณนะคะ เคยไปท่องเที่ยวด้วยกัน เคยไปเดินเที่ยวด้วยกันนะคะ เคยปรึกษาหารือกันในในหลายๆเรื่องนะคะ แต่ตอนนี้ความสัมพันธ์ดูจบไปแล้วนะคะ ดูดูดูต่างคนต่างก็แบบคิดถึงกันแหละนะโหยหากันอยากกลับมาคืนดีกัน คุณเองก็พยายามที่จะทำตัวเองให้เข้มแข็งนะคะ พยายามที่จะอดทนนะ พยายามที่อยู่ในที่ของตัวเอง พยายามคิดบวกนะคะ พยายามเติมเต็มตัวเองนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะคะ เอาจริงๆเขาก็คิดถึงคุณมากนะ คนคนนี้มีอีโก้ฟอร์มเยอะฟอร์มแยะฟอร์มจัดนะ พยายามที่จะเก็บตัวเอง พยายามที่จะทำนิ่งกับคุณนะคะ พยายามที่จะไม่แสดงออกเลยว่ารักคุณ ทั้งๆที่ในใจเขาอะรักเพียงคุณ ซื่อสัตย์มั่นคงเพียงคุณ แล้วก็มีความปรารถนาเพียงคุณนะคะ หากคุณมีพลังงานฝ่ายชายหรือ masculine คุณนั่นแหละนะตัวดีเลยนะคะ คุณคิดถึงเธอมาก คุณมองว่าเธอน่ารัก คุณรักเธอ คุณพึงพอใจในตัวเธอ คุณมีความเสน่หาในตัวเธอมากๆ แต่คุณพยายามที่จะเก็บ เก็บอารมณ์ เก็บความคิด พยายามที่จะนิ่ง พยายามที่จะกดดันตัวเองอะว่าให้อยู่ในที่ของตัวเอง อย่าทำอะไร อย่าแสดงออกนะคะ ด้วยความเป็นคุณไง คุณ ด้วยความที่เป็นคุณ คุณมีอีโก้ คุณมีความเก่งฉลาดนะ มีความเป็นผู้นำ ความเป็นตัวตนของคุณ คุณมีดีเยอะอะ จนคุณรู้สึกว่าคุณน่ะ ไม่ต้องเข้าหาใครก่อนนะ เธอสิต้องเป็นฝ่ายพยายามเข้าหาฉันนะ แม้คุณจะรู้ว่าเธอเองก็มีศักดิ์ศรีนะคะ วางตัวดีไม่เข้าหาคุณอยู่แล้ว คุณเองก็พยายามที่จะแบบกดเก็บความคิด กดเก็บความรู้สึกของตัวเองนะ พยายามที่จะนิ่งนะคะ พยายามที่จะไม่ง้อ แม้ว่าจะรักเธอมากเหลือเกินนะคะ คุณก็เนี่ยเตะจุ้ยเตะท่าอยู่เนี่ยนะ แต่งตัวเป็นซานตาคลอสนะ รอเธอ อยากให้เธอเห็นเหลือเกินว่าเออวันนี้ช่วงนี้เราแต่งตัวดีเหลือเกิน เราเป็นซานตาคลอสให้เธอได้นะ นะ ฉันตามใจเธอได้นะ แต่ฉันไม่ทำ ฉันจะนั่งอยู่บนบัลลังก์ของฉันนะเดี๋ยวเธอรู้ว่าฉันรักเธอมากนะ ตอนนี้ก็ไม่ได้คุยกันแล้ว ตอนนี้ก็ห่างกันแล้ว เงียบกันแล้วนะ คุณก็พยายามที่จะแบบ นิ่ง นะ ไม่ง้อ เพราะกลัวว่าแบบ เดี๋ยวง้อไปเธอจะได้ใจ เดี๋ยวเธอจะรู้ว่า คุณรักเธอมากนะคะ ความอีโก้ของคุณอ่ะมันเยอะแยะไปหมดอ่ะ เห็นไหม นะ คุณก็เลยเลือกที่จะนิ่งนะคะ แต่ถามว่ารู้สึกยังไงก็อยากกลับไปคืนดีนะ อยากให้เธอทักมาหาคุณก่อนนะคะ คุณไม่อยากเจ็บปวดอีกต่อไปแล้วว่าคุณก็เสียใจนะ การที่คุณกับเธอจบกันไป นะคะ คุณก็เสียใจ แต่ตอนนี้ คุณก็ไม่อยากที่จะเสียใจเจ็บปวดอีกต่อไปแล้วอะนะ คุณรู้สึกว่าอยากให้ปัญหามันจบ ไม่อยากทะเลาะกับเธอแล้วอะเพราะเธอก็แบบน่ารักกับคุณ คุณก็รู้ดีว่าเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้คุณอะมี passion มีความเสน่หา มีความหลงใหลได้นะคะ เธอเองก็เจ๋งอะนะ เธอเองก็โดดเด่นมีชื่อเสียงนะคะ หน้าตาดีมีเสน่ห์คนเข้าหาเยอะแล้วที่สำคัญ เธอเป็นที่รักของคุณนะ คุณพึงพอใจในตัวเธอในทุกสิ่งอย่างในความเป็นเธอเลยแหละ นะ คุณอยากจะกอดเธอ คุณอยากจะอยู่กับเธอ คุณไม่อยากทะเลาะกับเธอ นะคะ คุณอยากกลับไปคืนดีกับเธอ แต่คุณก็มัวแต่คิดคิดคิดอ่ะ กลัวแบบเสียฟอร์มนะกลัวแบบทักไปก่อนแพ้อะไรแบบเนี้ย ก็เลยนั่งนะเป็นเนี่ยนั่งหน้าตูบอยู่บนเก้าอี้บนบัลลังก์ของคุณเนี่ยแหละ แต่งตัวเต็มยศเนี่ย แต่ว่าแบบ ได้แต่คิดถึงได้แต่ส่อง นะ ใจก็อยากจะดีใจจะขาดแต่แต่ไม่ทำไงเออฟอร์มเยอะไงก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะ หากคุณมีพลังงานฝ่ายหญิงหรือ feminine นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเพศสภาพใดก็ตาม คุณเป็นที่รักของเขานะเนี่ย คุณน่ารักมากในช่วงเวลานี้นะคะ คุณเก่ง คุณฉลาด คุณดูแลตัวเองเป็นอย่างดี เขารู้เขาตามส่องดูคุณ เขารู้ว่าตอนนี้คุณเปลี่ยนไปมาก คุณโฟกัสที่ตัวเองนะ คุณดูมีความสุข นะคะ คุณดูมี passion กับหน้าที่การงานของคุณ แล้วดูคุณโดดเด่นมีชื่อเสียงด้วยนะ คุณมี energy ที่ดีมากๆนะคะ คุณมีความน่าดึงดูด น่าเสน่หามากๆ เรียกได้ว่าตอนนี้คุณ คุณดูเจิดจรัสมากนะคะ สมบูรณ์แบบทั้งในเรื่องของรูปร่างหน้าตา ความมั่นคงทางอารมณ์ ความมั่นคงทางฐานะการเงินนะคะ การวางตัวคุณดูเฉิดฉาย คุณดูดีมากๆ เขาคิดถึงคุณสุดๆนะคะ เขาเจ็บปวดที่ได้อยู่มองคุณอยู่จากที่ไกลๆ แต่ทำอะไรไม่ได้นะใจอยากจะมารักคุณ อยากจะมากอดคุณ อยากจะพาคุณไปดินเนอร์ อยากจะมีช่วงเวลาที่ดีด้วยกันสองคนนะคะ แต่ก็ได้แต่แบบแอบส่องแอบมอง แล้วก็หึงคุณด้วยนะ มีความหึง มีความหวงคุณด้วยนะคะ อยากทักมาหาคุณนะคะ และบางคนบางเคสเนี่ยนะคะ น่าจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาอยากเจอคุณอ่ะ เขาอยากมาพบมาเจอคุณ อยากมาหาคุณ เขาอยากมาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นะคะ คนคนนี้มีความหึงหวงในตัวคุณมากๆนะคะ กลัวเหลือเกิน กลัวว่าคุณจะมีใครนะคะ ยิ่งช่วงนี้คุณดูดีมากๆนะคะ คุณดูโดดเด่น คุณมีความมั่นคง เขากลัวเหลือเกินว่าคุณจะมีคนอื่นนะคะ เพราะว่าคุณเปลี่ยนไปมาก คุณดูนิ่งขึ้นนะคะ คุณดูแบบมีความน่าติดตาม น่าสนใจมากๆ ทำให้เขารู้สึกแบบตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งในการที่ได้ส่องได้มองคุณนะนะ เขาอยากจะเข้ามาพูดคุยกับคุณ อยากเข้ามาขอโอกาสจากคุณนะคะ อยากอยู่กับคุณนะคะ คนคนนี้อยากจะกอดเก็บคุณไว้ตลอดไปนะคะ และเขามีความหึงระแวงกลัวว่าคุณน่ะจะมีคนอื่นนะคะ บางทีคุณก็เงียบๆหายไปอ่ะ เขาส่องดูคุณก็ไม่เห็นความเคลื่อนไหวของคุณ เขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือคุณไปไหน คุณไปกับใคร คุณมีคนรักใหม่แล้วใช่ไหม คุณไปเฉลิมฉลองด้วยกันใช่ไหม ยิ่งช่วงนี้คุณดูเซ็กซี่ดูดีขนาดนี้ด้วย ต้องมีแน่ๆเลยนะ แอบคิดไปเอง แอบหึงเองด้วยนะคะ หึงหนักมากๆแหละนะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะทำไงคุณต่อไปนะคะ เขาจะทำไงคุณต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดท สองไม้เท้า Justice อัศวินถ้วย คนคนนี้ตามส่องตามดูคุณตลอดเลยนะ เขาก็รู้สึกว่าช่วงเวลานี้เนี่ยคุณเปลี่ยนไปจริงๆ คุณดูดีมากๆนะคะ บางคนคุณอาจจะแบบออกงานบ่อยนะคะ เปิดตัวบ่อยนะคะ บางคนบางเคสอาจจะทำงานเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ก็ได้นะ อาจจะเปิดช่อง YouTube เปิดช่อง TikTok นะคะ เรียกได้ว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่นอะ มีชื่อเสียง มี เอฟ ซี ติดตามคุณมาก คนคนนี้ตามส่องตามดูคุณตลอดเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วล่ะ จากที่เคยหยุดนิ่งนะ คิดว่าตัวเองมีดีไม่ง้อคุณนะคะ เดี๋ยวคุณก็ต้องมาง้อเขา เขารู้สึกว่าตอนนี้ไม่ได้แล้ว ถ้าเขายังคิดอย่างนี้ต่อไป เขาคงได้ เขาก็คงได้แต่ส่องคุณอยู่ตรงนี้แหละ คงไม่มีวันที่จะได้กลับมาคืนดีกับคุณแน่นอนนะคะ เพราะตอนนี้คุณเสน่ห์ล้นเหลือจริงๆ แล้วคุณดูมั่นอกมั่นใจในตัวเองอ่ะ คุณไม่เหมือนคนเดิมนะที่เคยรักเขานะคะ เคยอ่อนหวาน เคยใจดีกับเขานะคะ คนคนนี้จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆนะ กลับมารื้อฟื้นนะคะ ความรักที่มันพังลงไปเนี่ย เขาจะกลับเข้ามาง้อคุณ เขาจะติดต่อมาหาคุณ คนคนนี้จะทักมาพูดกับคุณนะคะ เขาไม่อยากทุกข์ใจอีกต่อไปแล้วอะนะแม้ว่าเขาจะทำตัวประหนึ่งว่าเขามีความสุขนะมีทุกอย่างครบพร้อมนะคะในเรื่องหน้าที่การงานการเงินนะมีแต่คนเข้าหาเขาเขาคิดว่าเขาเจ๋งไงแต่ตอนนี้จริงๆเหงามาก อยู่ไม่ได้นะเศร้าเหลือเกินกับการที่จะต้องเสียคุณไปตลอดเนี่ยเขาไม่ได้เลยเขาตัดสินใจจริงจังแล้วนะว่าเขาจะต้องมาเริ่มต้นนะกับคุณใหม่ให้ได้นะเขาจะต้องทำลายความเจ็บปวดให้ได้นะการที่ไม่มีคุณอยู่เนี่ยมันทำให้เขาเสียใจเหลือเกินกินไม่ได้นอนไม่หลับเศร้าใจนะคะ เจ็บปวดนะบ่อยครั้งก็ตรอมใจไม่อยากทานข้าวไม่อยากทานอะไรคนคนนี้จะกลับเข้ามาทำดีกับคุณกลับเข้ามาคุยกับคุณพยายามทำทุกอย่างให้คุณเห็นว่าเขาเขามาง้อคุณนะเออเขามาจริงใจกับคุณนะเขาจะทักเข้ามาหาคุณแบบปุบปับฉับพลันเลยนะคะเนี่ยนะคะมาจีบคุณใหม่เลยนะคะจะค่อยๆทำสิ่งดีๆให้กับคุณนะอาจจะเขียนข้อความเป็นห่วงเป็นใยคุณทุกวันจะค่อยๆพัฒนาความรักนะคะอาจจะเป็นในรูปแบบของค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ได้แบบจู่โจมมากมายนะคะแต่ก็จะค่อยๆทำนะจะกลับเข้ามาจีบคุณใหม่จีบคุณทุกวันทุกวันทุกวันเลยเหมือนเหมือนประหนึ่งเป็นคนรักกันใหม่ๆเลยอ่ะเขาอยากทำให้ปัญหาทุกอย่างมันจบลงไปนะปัญหาที่มีระหว่างคุณกับเขาเขาอยากจะมาเคลียร์ใจนะคะไม่อยากทะเลาะกับคุณแล้วนะเขาจะลดลาวาศอกเขาจะลดอีโก้ของตัวเองนะคะจะกลับเข้ามาให้ความยุติธรรมกับคุณจะกลับเข้ามาเยียวยาหัวใจคุณเขารู้แล้วแหละว่าแต่ก่อนเขาก็เยอะเกินไปไงนะมัวแต่เยอะมัวแต่เอาแต่ใจนะไม่สนไม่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 สนไม่แคร์ความรู้สึกของคุณคิดว่าคุณต้องเป็นฝ่ายเข้าหาเขาเหมือนคนอื่นๆนั่นแหละแต่ไม่เลยครั้งนี้คุณไม่คุณไม่สนนะคุณอยู่ในที่ของคุณแล้วคุณกลับรักตัวเองคุณกลับดูแลตัวเองนะหันมาอีกทีคุณดูสวยขึ้นคุณดูดีขึ้นในทุกๆด้านเขาก็งงไปดินะนึกว่าคุณจะโทรมคุณจะเศร้าคุณจะโพสต์แต่เรื่องดราม่าคิดถึงเขาแต่เปล่าเลยคุณไม่เลยคุณเฉิดฉายมากคุณมีแต่ energy บวกๆคุณโพสต์แต่รูปตัวเองนะโพสต์แต่เรื่องหน้าที่การงานของคุณคุณโพสต์แต่เรื่องดีๆไม่มีเศร้าให้เขาเห็นเลยนี่แหละทำให้เขาตกใจทำให้เขาประหลาดใจว่าคุณไม่รักเขาแล้วเหรอคุณจบกับเขาจริงๆแล้วเหรอเขาเสียใจมากนะคะคนคนนี้จะกลับมาจีบคุณใหม่นะคะจะกลับเข้ามาทำดีกับคุณนะคะกลับมาขอโอกาสคุณนะคะกลับเข้ามาเยียวยาคุณนะมาซื้อของให้กับคุณนะสิ่งใดก็ตามที่คุณเคยบอกเขาว่าคุณปรารถนาอยากได้เช่นอยากได้ดอกกุหลาบนะในวันวาเลนไทน์เขาจะซื้อให้เขาจะทำให้แต่ก่อนตอนคบหากันคุณพูดไปเถอะไม่ทำไม่สนใจแถมยังดุคุณด้วยซ้ำจะซื้อทำไมไม่เห็นจำเป็นเลยรักก็รักกันอยู่แล้วนี่ไงก็เป็นแฟนกันอยู่จะต้องเอาทำไมดอกกุหลาบวันเกิดจะต้องเอาทำไมเค้ก ไม่เห็นจำเป็นเลย อะไรแบบเนี้ย เรียกได้ว่าดับฝันคุณมากๆ ดับฝัน ดับความสุขของคุณมากๆนะทำให้คุณนอยทำให้คุณเสียใจนะแต่ตอนนี้คุณไม่ต้องการแล้ว ฉันอยากได้อะไรฉันก็ซื้อเอง ฉันก็มีเงิน แต่ที่ฉันอยากฉันอยากให้เธอซื้อให้ก็เพราะว่า เห็นเธอเป็นคนรักของฉันไง ฉันอยากให้เธอแสดงออก ฉันรู้ว่าเธอรักฉัน เธออาจจะซื้อเค้กก้อนเล็กก็ได้ ดอกไม้หนึ่งดอก ฉันก็ไม่ว่า แต่ขอให้เธอทำเพื่อฉัน ให้เธอแสดงออก หรือมีโมเมนต์หวานๆ สวีทสวีทว่ารักฉันบ้างเถอะ แต่เขาไม่ทำไง ตอนนี้คุณก็รู้สึกว่าไม่ทำก็ไม่เป็นไร ฉันซื้อเองได้ ไม่แคร์ ไม่ง้อ ไม่สนนะคะ มันกลายเป็นเขาอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะที่คุณเคยร้องขอเขาไว้ เขาอยากทำให้คุณหมดเลยนะ อยากเยียวยาคุณ อยากทำให้คุณเห็นว่าเขาใส่ใจนะ สิ่งที่คุณพูดไปเขาจำได้นะ แต่ตอนนั้นน่ะ มันเสียฟอร์มไง เรื่องอะไรต้องตามใจคุณ เดี๋ยวคุณรู้ว่าเขารักคุณมาก ไม่ทำนะ จนคุณแบบ เออ แกไม่รักฉันก็ได้ ฉันรักตัวเองก็ได้นะไม่ทำก็ไม่เป็นไร คงไม่รักฉันหรอก ฉันก็ไม่รักฉัน ฉันก็ไม่รู้จะอยู่ทำไมตรงนั้น เดินออกมาดีกว่า รักตัวเองดีกว่า คุณคิดแค่นี้เลย คุณก็ไม่ได้โกรธแค้นอะไรเขา คุณก็แค่แบบถอยมาอยู่ในที่ของตัวเอง รักตัวเองมากขึ้น แค่นั้นเลยนะ คุณดึงพลังงานคุณกลับหมดเลยนะคะ เขาก็รับรู้ได้ว่าคุณหมดจิตหมดใจกับเขาแล้วล่ะนะ แต่จริงๆคุณก็ยังแอบมีความรักถึงเขานั่นแหละ เพียงแต่คุณรักตัวเองมากกว่าไง คุณจะไม่ยอมให้ให้เขามาทำร้ายหัวใจคุณอีกนะคะ ซึ่งมันก็ได้ผลนะคะ มันทำให้เขากระตือรือร้นมากๆนะคะ อยากจะวนกลับเข้ามานะ มาคืนดีกับคุณ มาง้อคุณ แล้วเขาจะทำทุกอย่างจริง เพื่อที่จะได้เริ่มต้นกับคุณใหม่นะคะ เขาจะมาให้คุณตัดสินเลยว่าคุณจะไปต่อกับเขาไหมนะ แต่เขาก็จะพยายาม พยายามให้คุณไปต่อกับเขาให้ได้ เพราะเขารักคุณนะคะ เขาจะยอมลดอีโก้ ยอมตามใจคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เขาจะกลับมาเข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ที่มันจบลงที่มันนิ่งใส่กัน ให้มันกลับมาใจฟู ให้มันกลับมาได้รักกันอีก เขาจะจีบคุณใหม่หมดเลย เขาจะสารภาพรักกับคุณ เขาจะบอกคุณว่าเขารักคุณนะคะ เขาจะใจดีกับคุณ เขาจะไม่งี่เง่ากับคุณอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปคะ หนึ่งดาบ The World Magician ใต้สำรับเป็นหนึ่งเหรียญ สี่ดาบ โอ้ หนึ่ง สี่ดาบก็หนึ่ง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 แล้วเนี่ย มีแต่เลขหนึ่ง หนึ่งสองเนี่ย The World ก็สองหนึ่ง Magician ก็หนึ่ง คุณคู่เหมือนเป็นพลังงานของ twin flame เลยนะคะเนี่ย ที่จะต้องมีช่วงเวลาที่ต้อง separate แยกห่างกันไปนะ เพื่อให้ไปเติบโตตื่นรู้นะคะ คุณเองก็กลับมารักตัวเอง กลับมาพัฒนาตัวเองนะ ทั้งในเรื่องรูปร่างหน้าตาจิตใจพัฒนาในตัวเองในทุกๆด้านนะ หน้าที่การงานการรักตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องโหยหาพลังงานความรักจากเขา เขาเองก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันในการที่จะต้องตื่นรู้กลับมาให้ความยุติธรรมกับคุณ กลับมาใส่ใจคุณ กลับมาดูมาดูแลคุณ การที่จะรู้ว่าความรักแท้เนี่ย เขาก็ต้องลงมือทำด้วยไม่ใช่จะมีอีโก้กับคุณนะคะ พลังงานดูดูเหมือนเป็นเป็นคู่ twin flame จริงๆ ซึ่งสุดท้ายแล้วคุณกับเขาก็ได้วนกลับมาครองคู่อยู่ด้วยกันจริง ๆนะคะ เพราะคุณทั้งคู่ก็รักกันแหละนะรักกันมากด้วย มีความผูกพันกันมากด้วยนะคะ คุณจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันนะคะ เขานะคะจะกลับมาให้ความชัดเจนจริงจังกับคุณนะจะกลับมาทำทุกอย่างเพื่อให้คุณนะอยู่กับเขาคืนดีกับเขา และคุณทั้งคู่จะจับมือกันไปไม่ปล่อยและทีนี้นะคะ จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป จะไม่มีความเหงาอีกต่อไปแล้ว ปัญหาใด ๆ ที่เคยมีต่อกันก็จะได้รับการแก้ปัญหา เรื่องใดที่เคยมีความไม่เข้าใจกันหรือเข้าใจผิดกันนะคะ ก็จะมีการเคลียร์กัน มีการพูดคุยกัน มีความชัดเจนต่อกันนะคะ เขานะจะเดินทางมาพบมาเจอกับคุณในกรณีที่เขาเป็นคนแดนไกลหรือคนต่างชาติ มีเกณฑ์ว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ มาอย่างรวดเร็วด้วยซ้ำนะคะ ปัญหาต่างๆที่เคยคาราคาซังที่เคยไม่เข้าใจกันมันกำลังจะจบไปนะคะ เขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคุณกับเขาจะได้ครองคู่กันตลอดไป เห็นไหมคะ เห็นไหม เลขหนึ่งนะ การเริ่มต้นนะคะ Magician นะคะ การเริ่มต้นที่นับหนึ่งแล้ว การเริ่มต้นแล้วนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันมีความชัดเจน มีความจริงจังนะ และยี่สิบเอ็ด The World คือจุดสิ้นสุดนะ ของปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยพบเจอกันมา เคยฝ่าฟันกันมา เคยมีช่วงเวลาที่สุขนะ เคยมีช่วงเวลาที่ทุกข์นะ มีช่วงเวลาที่เศร้าใจนะ มีช่วงเวลาที่ไม่เข้าใจ มีช่วงเวลาที่หวาดระแวง หึงหวง ไม่เข้าใจกันนะ มีช่วงเวลาที่คิดถึงคิดมาก คิดเยอะ แต่ตอนนี้ปัญหาทุกอย่างมันจบลงแล้ว คุณผ่านบททดสอบกันมาทั้งคู่แล้วนะคะ คุณทั้งคู่เป็นคู่แท้ของกันและกันนะคะ หนึ่งดาบออกมานะ มาการันตีนะ มาฟันธงเลยว่า ยังไงคุณก็ได้ครองคู่กัน คุณอยู่ด้วยกันตลอดไปอย่างมีความสุข happy ending จบบริบูรณ์เลยนะคะ คุณทั้งคู่นะ เหมือนคนที่เลือกกันมาแล้วนะ ว่าเกิดมาชาติภพนี้ เราจะต้องมาตื่นรู้ จะต้องมาพัฒนาจิตวิญญาณตัวเองนะ ไปอีกระดับหนึ่ง แต่เราก็จะมีกันและกันนะคะ มันถึงได้มีช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่ต้องห่างกันไปนะคะ มีความไม่สบายใจ ความคิดถึงกันนะคะ แต่ ทุกอย่างจบหมดแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะต้องได้รับความสุขแล้วนะ คุณทั้งคู่จะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเป็นครอบครัวนะคะ บางคนบางเคสอาจจะมีลูกด้วยกันด้วยนะคะเนี่ยนะคะ เขาจะหลงใหลในตัวคุณมากๆนะคะ เขาจะรักคุณมากๆ คุณทั้งคู่เหมาะสมกันมากๆนะคะ คุณเองก็รักนะ ยังรักเขาอยู่นะคะ เขาเองก็รักคุณนะคะ ไม่เคยที่จะไปมองใครเลยนะคะ เขาเองก็อยากจะประคับประคองความรักนี้ ให้มันอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ คุณเหมือนคนที่มีคุณค่ามากในความรู้สึกของเขานะคะ คุณคือโลกทั้งใบของเขา คุณคือคนเดียวที่เขาปรารถนาจะครองคู่อยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ เขาจะดูแลใส่ใจคุณนะคะ เอาอกเอาใจคุณไม่ได้ห่างเลยนะคะ จะดูแลคุณเหมือนไข่ในหินเลยแหละนะ ประคบประหงมมากๆ หวงแหนคุณมากๆ กรณีที่คุณยังไม่ได้เป็นครอบครัวกัน คนคนนี้อยากมีลูกกับคุณด้วยนะ อยากอยู่กับคุณ อยากเห็นภาพคุณท้อง อยากเห็นภาพคุณแบบมีลูกกับเขา ลูกของเราจะหน้าตายังไงนะคะ หรือบางคนบางเคสไม่ได้อยากมีลูก เขาเองก็อาจจะแบบอยากเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ หรืออาจจะไปขอบุตรบุญธรรมมาเลี้ยงนะ ให้เป็นกาวใจระหว่างเราสองคน อยากสร้างครอบครัวไปด้วยกัน ครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ คุณกับเขาจะไม่ห่างกันอีกแล้ว มันถึงเวลาแล้วจริงๆที่คุณทั้งคู่จะได้กลับมา reunion กันนะคะ มาให้พี่ไพ่นางฟ้าแนะนำกันดีกว่านะคะ เรามาให้พี่ไพ่นางฟ้าแนะนำกันดีกว่านะคะ Finance and Career Passion You deserve love พี่ไพ่นางฟ้านะคะ บอกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ในความรักครั้งนี้เนี่ยนะคะเรื่องการเงินการงานก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณทั้งคู่นะคะ บางทีที่เขาเงียบหายไปอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องการเงินก็ได้นะคะ หรือตัวคุณเองนะคะ มีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาตัวเองนะคะ ในเรื่องของอาชีพหน้าที่การงาน คุณบางคนอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากงานประจำมาทำในสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำนะ ภารกิจของคุณในชาติภพนี้ก็ได้นะคะ คุณบางคนอาจจะต้องเปลี่ยนสายงานนะ เพื่อที่มาทำในสิ่งที่มันดีที่เหมาะสมกับคุณ หรือเป็นสิ่งที่คุณได้คิดไว้แล้วก่อนที่คุณจะลงมาเกิดในชาติภพนี้นะคะ เช่นคุณอาจจะต้องไปทำเกี่ยวกับมูลนิธิ หรือการช่วยเหลือผู้อื่น หรือการฮีล การเยียวยาผู้อื่นนะคะ คุณจะต้องทำภารกิจของคุณให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ รวมถึงเขาเองก็เช่นกันนะคะ คุณคุณทั้งคู่ถึงจะได้กลับมา reunion กันได้นะคะ เพราะถ้าเกิดปล่อยให้คุณรักกันเนี่ย คุณทั้งคู่ก็จะแบบเอาแต่รักกันอย่างเดียวอ่ะ เพราะอะไร เพราะ passion เพราะคุณทั้งคู่ต่างมีมีแรงดึงดูดถึงกันสูงมาก เขาเองเสน่หาในตัวคุณมาก คุณเองก็เสน่หาในตัวเขามากเช่นกัน วันๆคุณจะรักกันอยู่สองคนอ่ะ คุณจะไม่ทำอะไรไง หน้าที่การงานที่คุณจำเป็นต้องต้องใช้ศักยภาพในตัวคุณ และตัวเขาทำให้มันสำเร็จ คุณก็จะไม่ทำ คุณก็จะแบบเออ มีแต่ความรักรักรักแค่นี้พอใจและชีวิตไม่ได้นะคะ คุณจำเป็นจะต้องไปสร้างฐานะนะคะ สร้างตัวตนให้มีความมั่นคง รวมถึงเขาด้วยนะคะทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จถึงจะได้กลับมาครองคู่กันนะคะ และคราวนี้คุณจะรักกันยังไงก็ตามโลกและจักรวาลก็ปล่อยคุณรักกันแน่นอน เพราะคุณทำได้แล้วคุณทำสำเร็จแล้ว เพราะอะไร you deserve love เพราะคุณน่ารักคุณคู่ควรกับรักแท้รักที่ดีนะคะ ในกรณีที่เขาเองมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ เรื่องการงาน เขาเองก็ต้องไปจัดการกับตัวเองให้มีความมั่นคง ให้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจบสิ้นก่อนที่เขาจะได้มาเข้าคู่กับคุณเขาจะได้ดูแล take care คุณได้อย่างเต็มที่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพราะคุณคู่ควรเท่านั้นเลย ยังไงก็ตามหมอก็ขออวยพรให้คุณทุกคนสุขสมหวังในความรักโดยเร็ววันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะไว้พบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ